ไม่รู้ไม่เนาไปกด
เพื่อนใครจะไม่ได้เชิญเลย
สวัสดีอเจ้า บัง
ส
วัสดีครับอเจ้า
บังมาเบิง สวัสดีค่ะ มีคน
โอ้ย
ล้อหลอกเพื่อนเนาะ เพื่อน
เออขำขำขำดิ ขำดิ
แต่ก็เปิดเข้าไปแล้ว มันสคริปต์มันล้าสมัยมา6-7 ปีแล้วมันต้องอัปเดต เขาเราไม่เก็บค่าเทอมอะไรแต่เราอยากว่าเขา
เน็ตกากไปไกลเลย เน็ตกากเน็ตกากไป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 นู่นไปนู่น
สามอย่างในวัน
เฮ้ยไม่ไปวะ
ตอนบ่าย
เออ
เราตั้งใจว่า เราขุด
เน็ตกากจริง
ชิบหายแล้ว
พูดกับเราขุดบ่อบาดาลในพื้นที่ที่เราคิดว่าไม่โรงเรียนผมตรงนี้ขุดบ่อบาดาลไม่เจอน้ำนะ แล้วเราใช้นโยบายว่ามียาใจดีเรา
โอ้ยตกใจเบิร์ด
แล้วก็สนุกดีคุณครูก็เช้าเหนื่อยบ่ายเย็นเจ็บ3 ทุ่มแล้วมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง
แล้วยังมีเจ้าไอ้เจ้าไอ้เนี่ยไอ้ไงจะปล่อย เนาะเอ้ยไอ้เนี่ย ไอ้ยังเนี่ย ไปนี่
มี20 คนอะไร มีบ้านรับครู
ลามุลิกุม
แล้วอิสลามด้วยไง
วันนี้ก็อยู่ช่วงนี้ก็ ถ้าเกิดไป
โอ้แล้วเครื่องโคตรร้อนอ่ะเพื่อน
แต่อย่างนี้ก็จะไปตลาดบวกได้เนี่ย
สวัสดีลุงสวัสดีครับสวัสดีครับ
ร้านอะไรเงี้ย แต่เราอ่ะอยู่กับกลุ่มที่
ครับดีวะ อัสสลามอะลัยกุม
ก็นั่นแหละไม่ต้องไปเก็บตังค์อะไรเพิ่มอยู่กันแบบ อยู่ให้มีความสุข
จริงแม่
แต่เราอ่ะ ทำยังไงให้เขาเรียนให้จบ ติดศูนย์รอสในการแก้ปัญหาปีที่แล้วก็จบ100%ปีนี้พยายามไม่จบ
พี่ลองแก้วเอาอันนี้ออกนะครับ
ไม่เก่งก็ขอให้เป็นคนดี
ไปนู่นไป
แต่แล้วสองก็คิดไปด้วย
ไป ไปเลย
สอนแล้วสอนมันต่อยกันดีนะเอาไปให้อาจารย์ตะกอนสอบมันหน่อยดิ
สอนเด็กโต สอนเด็กช่างเด็กช่างเรา
โอ้คุณดูขึ้นมาเร็วจัง
เรียนมกรุงเทพธนบุรีไหมไปวันที่16ครับ
หาครูทำเดี๋ยวไม่จะได้หรือเปล่า
โอ้เพื่อนไม่มีสาวเข้าเลยแม่ง
เราไม่ได้ไปไหนเรามา
เดี๋ยว
สองคนแล้วผู้ชายแต่ว่าเขา
หาเรื่องหวานน้องปาน
เกมไหมเนี่ย
ง่ายที่ทำในการตะกอนในการที่
เฮ้ยใครมาท้า1-1เฟสวะ
มีที่
ฝรั่ง ที่โม
1 2 3ไม่ใช่
ครับ
นี่ผมไปกับ
ฝันดี
เตะกับมาลาสวรรค์นี่ผมกินมาลาสวรรค์นะ
ไปนู่น
ปากนี้พี่ชื่อแล้วไอ้ซอง
ปากนี้เขามาเอาตัวผมไปกับประจำจังหวัดไอ้กีฬา ตัวอยู่
เอ้ย20 30ดอก34ดอก
พี่บุ๋ม
พี่บุ๋ม
นะ แต่ว่าตอนนี้เป็นเตะกับบุรักเขาอยู่กับบุรักก็เป็นแบบว่าอาจจะมีนะ
ครับ
พัดตัวโต
ไปเด้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นคนใบ้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยใครร้อยดอกเลยพี่บุ๋ม
แอบไปดีดิ
อืม
<laughs>
จริงเพื่อนหัวจะปวดบัง
เฮ้ยผู้ใหญ่สอนตัวปลอมเว้ย
ก็มันมีสนามฟุตซอลเหรอ
ร้านมีดิ
ไม่ของบอ
มีสนามฟุตซอลอยู่ข้างก็สนามวอลเลย์แต่มันเตะไม่ได้
ปาดทู พี่น้อง
อยู่ที่ไหนไม่ต้องมี ลูกชายผมก็เรียนในองค์รักที่มสวใช่ไหมองค์รักเนี่ยผมวิ่งผ่านทุกวัน แถวนี้หรือวะไม่รอติดต่อแล้วแบบจากเสากับ
พี่อยู่ไหนน่ะ
อยู่จันทร์ค่ะ
เช้า ไปพุทธเด็กก็เรียนตาม เราไม่ได้แต่งชุดตามศาสนาที่มาเรียนที่นี่คือแต่งชุดนักเรียนเท่ากันหมดเพราะว่ามันในการตรงเลยนะ แต่ถ้าใครชอบศาสนาตึงๆผมก็ไปนู่นแต่ถ้าใครชอบเขาเข้าไปไม่ไหวก็ต้องเข้ามาเขามีอะไร
ค้นหาใครมา PK ดีกว่าไอชิดิฟไปไหนไอชิดิฟอุ้ย200ดอกดูพี่นุ่มดิ
ครับ
พี่บุ๋ม
พี่นุ่มเลยเนี่ยเพื่อน
เป็นพื้นที่พิเศษมีความบอก การทำและทำโอ้และทำตัว
เสียงช้างออก โอ้ดู300ดอก
เอาไม่ดอกแล้วผมครับ
พี่บุ๋มแชร์ เอ็นเซ
พี่บุ๋มเอ้ยพี่บุ๋มแซ่บอี
มาอยู่
ฮะพี่บุ๋มกินแซ่บ
พี่บุ๋ม อะไรวะ เฮ้ยแล้วมันบั๊กอะไรอ่ะ ออกเลยออกเลยไป เฮ้ยจะ400ดอกแล้วได้หมู
เนี่ย400แล้ว
400แล้ว
อายาเตโยอาตะตะละกิมา
นี่ห่อนี่
เนี่ย
อยู่อย่าง
เขาว่าพี่เตขับซาเล้งคว่ำเพื่อนหรือคว่ำอะไรไม่ได้คว่ำเลย
วันนี้
ผมฝึกให้เขาเป็นบอลทุกคนในการเป็น
พี่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ใครใครใคร
เพราะผมเป็นผู้ชาย
ไอ้นะครับ
ผู้ชายผมสองคนอยู่สนามฟุตบอล
พี่ทำอะไรกันคะ ไม่เรียนเหรอ
นอนครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้อง
ไม่บอกจะหลอกถามเว้ย
อืม
ไม่หลอกถามเด้ โอ้ นี่ครับ มีไปเลย
แล้วเนี่ยเป็นไงลูกอยู่มันต้องเลย
จบมา
อะไร
พี่เป้เป้ขำเลย
อยู่แกมา
ไปดิ
ส่งลูกชายผมไปให้ไปที่มสวไงเก่าที่มสวไงอาจารย์มนต์อ่ะ
ยากจะมีเจแล้วสุขภาพทาง
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ไหวหรือเปล่า
ทางคุณทำเป็นแบบคุณไปครูเจ็ดสถานตู้
โอ้โห ปัดซ้ายรับซ้ำซะด้วย ปัดซ้ายรับซ้ำพร้อม โอ้เจอแล้วเพื่อนมันวนนี้เพื่อน
ทำเสียงช้างเป็นมั้งวะ เพื่อน
เพื่อนลองแกล้งทำดิเพื่อน
ต้องไงเพื่อน แกล้งทำดิ
ก็มัน ไปเรื่อย
ใครเพื่อนเพื่อน เพื่อน TikTok
เขาไม่เข้ามาเป็นใจกัน
ว่าบอกอยู่สุรินทร์ติดกับที่ลงไหม
I can speak Khmer just like the Cambodia at the same time และ I can speak English three language แต่ខ្ញុំនេះនិយាយភាសាខ្មែរខ្ញុំនិយាយភាសាអង់គ្លេសបានផងខ្ញុំមកនិយាយសាលានៅនេះទេខ្ញុំក៏ប្រាប់សិស្សอีกសាលានេះ I try to set the language Chinese language to student
สเลเมียงปรา
เพราะว่าไปกาฬสินธุ์
สเลเมียงเมียงปราสโลเย
มัธยมวันมัธยม six
ไม่หาคนปั่นดีกว่า
Subject Chinese by free no pay many more. Yes, because work hard and good is a student can speak two language one language English.
หาคนปั่นแป๊บ
เราไม่รู้ว่าเมล็ดพันธุ์พืชนี้จะตกไปที่ไหน ถึงเรียนไม่เก่งก็ขอให้เป็นคนดีเราเซตอย่างนั้น
ใช่ใช่
เราเป็นโรงเรียนหนึ่งโรงเรียนสามรูปแบบหมายความว่า โอ้ยขอบคุณมากมีใครดีกับผมตอนนี้ตัวเลย
เขา
ไอ้เตนาวนุชเนี่ย
เฮ้ย
ครับพี่
ใจเช้าอร่อยมากนะ
ชาอร่อยเอามา
อิ่มแล้วครับ
ชาร้อนอร่อยมาก
เอาไปวางเอา
ชาอะไรครับ
ชา
โอ้ชาเพื่อนชาเพื่อน
อร่อยมากเย้ไม่ได้พูดเล่นผมไปทานแล้วของคุณสนีอร่อยมากลองเอาปลาตะโกจิ้มลงไปอร่อย
อร่อยจนต้องอยากกลับมาซ้ำ
ทำไมวะ
ให้น้อย
กูเลยวะให้เตเวลาก่อน
ให้น้อย
ไหนไหมพี่ดอก
เอาเลยรู้ฟ้าไม่หวานแต่
หวานเอาดิ
ให้น้อย
โทรศัพท์ไปเนี่ย
โทรศัพท์โชว์ครับ
ยกยีตาจะเอ้ยแน่ไม่แน่นี่อย่าง
ร้องเพลงอะไรวะ เฮ้ยโทรศัพท์เองไปทำเคส
คนไปไหนไม่มาเนี่ย
เอาเด็กอีกชุดนึงไปแข่ง
ชุดดีอ่ะ
จะคุยกับคนโสดๆที่ไหน
ที่นนทบุรีครับเด็กคนแม่ครับ
อยู่อะไร อยู่15เลย
มันแบบระดับประชาชน
อ๋อ
ครับ
โอเค
พี่เนี่ยเฮ้ยเขาให้ได้มาเก็บกินที่ซีเรียสเลย โอ้เออ
อร่อยจนต้องอยากกลับมาซ้ำ
เฮ้ยฝรั่งรู้แล้วครับกลับรถไหน
ให้มันเร็วๆเอาอยู่
รถพ่อ
จริง
พ่อกลับไปเลย พ่อขับไปเร็วเลย
ทำไม
งูอยากกลับแล้ว เมื่อคืน งูเป็นไข้
ไม่มันคือเล่าเท่าไหร่
นอนเป็นไข้อยู่เลย
เพื่อนผมไม่สบายด้วย
ไลฟ์บังนุชนะทุกคนแต่น้องเตกับน้องนาวเอาไปเล่นนะคะ สุ่ม FC ขึ้นมาแล้วก็